ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเตรียมบูรณาการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาจราจรกรุงเทพมหานครตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กองบัญชาการตำรวจจราจรจัดเสวนาเชิงปฏิบัติการเฉลิมพระเกียรติประเทศไทยองค์ราชันเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพลตำรวจเอกสุวีระทรงเมตตาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานเปิดปาฐกถาพิเศษเรื่องพระเจ้าอยู่หัวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและเสวนาเรื่องตำรวจจราจรในพระราชดำริโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมงานกว่า 200 คน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าเตรียมนำทุกหน่วยงานบูรณาการร่วมแก้ไขปัญหาจราจรในกรุงเทพมหานครโดยกำหนดการทำงานเบื้องต้นด้วยการรณรงค์ให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนเคารพกฎจราจรในเชิงบวกใช้รถจักรยานยนต์เคลื่อนที่เร็วช่วยเหลือประชาชนที่เกิดเหตุฉุกเฉินพร้อมอำนวยความสะดวกด้านการจราจรทุกที่ซึ่งประสบปัญหาการจราจรติดขัดโดยเฉพาะสะพานหรือซอยที่เป็นคอขวดอีกทั้งส่งเสริมให้ประชาชนให้ความร่วมมือแก้ไขปัญหาการจราจรจัดฝึกอบรมอาสาสมัครจราจรให้ปฏิบัติงานร่วมกับตำรวจเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่หนาแน่นตามจุดต่างๆตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงวางแนวทางไว้